ไป
ฟ้อน
ฟ้อน
ซอง
ซอง
โอ้ครับเขาว่า งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้ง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 งัด
จากคุณพี่สลันพรเอากล้วยให้แม่แป้งสองหวีจ้ะแม่แก๊สล้างเลย
แม่ไพถือกล้วยย่างผ่าน
ยืนเลยยืนเลย
ยืนเลยเป็นมวยอย่างดอกนางแป้งใจดีออก
เครียดให้แม่ไพแล้ว
จานจานนี่ฉันก็ให้กินแล้ว
เครียดให้แม่ไพแล้ว
เออนั่น
ฉันกะเสียวซะเนาะ
เพื่อย่านพี่เดือนคุณคือ
ฉันย่านทุกเสื้อขนาดลูกฉันฉันยังย่าน
ย่างมานี่เบิ่งจักบาทเบิ่งหน้าแม่ไพเพิ่นสิว่าติเนาะ
ข่อยคือว่าคือเสียข่อยขาดนี่จังได๋คือมันแหว่งโอ้เสียคนแหว่ง
พอแล้วเซเว่นเดือนได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วเซเว่น
ปวดปวด
ไปไหมไปไหมเวิร์ดไปไหมเวิร์ดไปไหมไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
เมื่อเพื่อพอพาพี่เดือนไปแล้ว
ไปแล้วครับพ่อพาพี่เดือนไปแล้วครับ
เฮ้ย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 
มาค่ะมีใครจะหยอดใส่
พ่อพ่อพ่อ
<laughs> ดาวบอกมานับไกลๆแน่นั่นนั่นนั่นมานับไกลๆแน่แม่ไพ
ล้างไม่บอกมวยบ้า
ไป
ไป
ฟ้อน
ฟ้อน
ซอง
ซอง
โอ้ครับเขาว่า <laughs> อีเครียดละเด้ออ่อนเจ้าแล้วแม่ไพอยากให้เจ้าไปกอด
น้องข้ามก่อนบักไงน้องข้ามก่อนบักไง
หั่นเพิ่นอยากให้คนไปกอดเพิ่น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 
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นลูกไปกวดใต้ต้นไม้แม่นะลูกผมมีแต่ใบไม้
หูแล้วหูทางแล้วหูทางแล้ว
พาน้องไปพาฟางไปกวดไป
เอ้ยเฮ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 ้ยเออเอาตีติดติดติ้วติดติดติ้วเขาว่า
ที่จะดูที่ที่มาค่ะแม่แม่ที่ค่ะอ้อยของเราเหลือ 18
ติดติดติ้วติดติดติ้ว
พร้อมด้วยกล้วย66หวีจ้า
ไอ้ติดติดติดติ้วกวงกวางเขาเออ นั่น
ไม่เป็นไรฉันอาบถ้าล้างได้
เยอะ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 
ตักขยะมาไว้ที่หมดเลยพี่ไปกวดลูก
มาแม่แม่ไพนอนในหยอกแล้วอะโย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 ตุ่ม
ฟาดงวงฟาดงาแล้วค่ะลูก ฟาดงวงฟาดงวงแล้ว
อะติดติดติ้วติดติดติ้ว ติดติดติ้วติดติดติ้วเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ติดติดติ้วกับแม่ไผ่เลย
อ้อยของเราเหลือนะคะ
ติดติดติ้ว
อ้อยของเราเหลือ18มัดสุดท้าย
ติดติดติ้ว
หอมด้วยกล้วยนะคะขอบคุณจ้า
แน่กิ่งยับไม่ไก่เบิ่งแม่ไผ่
มวย
อย่าไปนั่งไกลหลาย
ไป ปอนเธอ มุยพี่ใบบุญฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่บ่ได้ว่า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 
พี่กัญญาให้ลูกชาย200คะแนนค่ะ
ติดติดติ้วติดติดติ้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ
เอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณระยะ5 เมตรค่ะ
พี่ ใบ บุญรำ พอ ขมุย
นับหยัง ว่าซั่น
ขปิ้นขไม่ ขมูล
นับแล้วบ่เอาไม้ผม
คุณน่ะคนข้างหลังที่ติดตาเขาใต้
เฮ้ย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 อุยะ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  ฮะน่ะอุยะอุยะ
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
หืม หืม
ลุกมานี่ไปทางไหนเนาะ
เข้าห้องน้ำแช่ม
มีเสียงแม่ไพ่นี่บ่ได้เลย ให้ค่าดาวเสกทราย100คะแนนจ้าขอบคุณจ้า
โอ้
ขอบพระคุณค่ะ
มีค่าเสกทรายพร้อม
ค่าถึงใต้ค่าถึงใต้เสกเลยค่ะ
เฮ้ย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 
เอฟซีค่าถึงใต้เสกใส่เลยค่ะ
แม่ไพ่ถ้าแม่ไพ่ไปเก็บก่อนทองคำนี่สิไหลได้หลายอยู่เด้ค่ะ ถ้าแม่ไพ่ไปเก็บก่อนทองคำนี่ได้หลายอยู่ค่ะเบิ่งหุ่นออกแล้ว3 ก้อนพุ่นเด้ค่ะ
คุณยาย ให้ค่าหงุดหงิดดาว100คะแนนจ้าขอบคุณค่ะ
4 ก้อนเด้ค่ะพุดพุดพุด
ขอบพระคุณค่ะ แม่ค่าถึงใต้เสก ค่าถึงใต้เสกเก็บมาญานี่ผู้ใดเนี่ยบอกค่ะ
ฮะน่ะฮะน่ะ เออคือสิเครียดหลาย
ผู้ใดใส่ชุดทหาร ใครใส่ชุดให้
ปุ่น
แม่ไหนแม่ไหนใส่ชุด
ดาวเอ้ย อย่าเครียดหลาย
ให้แล้วใครใส่
ดาวเอ้ย
ใครใส่ให้
โยโย่
หาคนเล่นด้วยนะคะนั่น
ค่าหงุดหงิดด้วยมีค่าหงุดหงิดด้วย
หาคนเล่นด้วย แม่ไพไม่มาเล่นด้วยแล้ว
เอาข้ามในด้วยนะ
เตะซ้ายเตะซ้ายเตะซ้าย เตะซ้ายเตะซ้าย ขวาคือบ่เตะจักเทีย
เตะเตะเตะหนึ่งสอง
ไอ้ ไอ้ โอ้
เตะอีกเตะอีกดาว
อุ้ยอุ้ย ฟาดงวงฟาดงานเร็ว
ให้ความทะเลนความขี้เล่นของน้องดาวอีก100คะแนนจ้า จากพี่ต้นขอบพระคุณค่ะ
ไปแล้วปุ่นไปแล้วปุ่นไปแล้วปุ่น
นักมวย100คะแนนจากพี่อ้วนค่ะขอบคุณค่ะค่ายังอีกดาว
ดาวเอ้ย ค่าถือใต้ถือเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปฟ้องแม่แล้ว ไปฟ้องแม่แล้วไปฟ้องแม่แล้ว บ่มีคนมาเล่นน้ำผมเลยครับ แม่ไพ่ไปเลยครับ
นู่นคนทำอะไร
เอาเตะเตะซ้ายอีกก่อนเตะซ้ายก่อน เร็ว เตะซ้ายโอ้ไม่เอาฟาดงวง
มีค่าจริงๆค่ะ
โอ้นั่นไงอยู่ใต้หญ้านั่นแหละ หญ้าอยู่ตรงไหนหญ้ามันอ้อยตัว
ฮึดฮึดฮึด
นั่นหญ้าอยู่
ฮึดฮึดฮึด
โอ้เต้นตามตา โอ้ย
เอาเบิ่งแม่ไพ่สิเขาเก็บได้บ่ก่อนต้องกำหอยยา หอยยาหอยยา
ไปแลนไปทั้งปุ่นหมูเจ้าซอยกันหมูเจ้าเจ้าสิได้คะแนนเอา
เอาหอยยาหอยยาสายตาสายตาฟังอยู่เด้ วิธีหลอกล่อเด็กอ้วนนะคะ เพื่อที่แม่ไพจะได้เก็บ อีกก้อนนึงปุ่นอีกก้อนนึงเอาเร็วๆเร็วๆแม่ไพตู่ตู่เอ๊ได้จอย โอ้หน่วยกล้าตายค่ะ แม่ไพครับพี่น้องแหลน
มาทำไมคะแนนโบดมาทำไม
หน่วยกล้าตายนะคะ หน่วยกล้าตายสำเร็จนะคะ เก็บออกมาได้แล้ว
มาทำไมคะแนนโบดมาทำไม
ทางผุนบ่สนใจอยู่ค่ะกำลังกินอย่างเดียว มาตั้นเดหูค่ะ ว่าเขาไปเก็บของเจ้าของออกไปแล้ว <laughs> แม่ไพ่ลักก่อนค่ำมาแล้ว
แล้วบ๊ายบาย
นี่เด้อแม่ไพ่บัดนี้
บ๊ายบายไปแล้วโอเค ช็อกโกแลต มาทำไมค่ะหน่วยกล้าตายเฮาสำเร็จแล้วค่ะ
งงงงเขาเฮ็ดอีหยังวะ <laughs> เขาคือให้กินกล้วยเนอ
เปิ้นเอ้ยเอากระ
เขาคือให้กินกล้วยเนาะเขาคือให้กินกล้วยเนาะเขาเฮ็ดอีหยังผมว่าเมื่อกี้ว่า
กระต่ายโจมไปทิ่มปุ่นเลยมันจังสิแล้ว
ผมงงเลย ผมงงเลย
อยู่
ยินเสียงพี่แหลน
เอาบ่
อยู่อยู่
เอาบ่
เออ
พักก่อน พักก่อน
อ่ะ
ที่สวยไม่สวย
อ่ะ มาแล้วบอนม่วง บอนม่วงเพื่อน
เหรียญกล้าต้องมาแล้วค่ะเพิ่นว่า
คู่ใจ
บ่ต้องมาดอกค่ะเหรียญกล้าเอาคะแนนมากับพ่อค่ะแม่ไพ่ว่า
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เลี้ยงลูกไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
แม่ไพไอ้น้องดาวคงรักแม่ไพมากเลยเนาะ
โย
ถึงให้ใจเสกบ่อยๆว่าซั่น
โอ้โยโยโย
รักมากเลย
เออสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่ค่ะ
แล้ว